คุณผู้ฟังคะ เรายังคงดำเนินชีวิตร่วมกับเจ้าเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า นะคะ หวังว่าคุณผู้ฟังจะสบายดีนะคะ และยังคงประคองชีวิตให้มีสุขภาพกายและใจที่ดีไปได้ในแต่ละวันค่ะ สถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ที่เราทุกคนกำลังประสบอยู่อย่างไม่คาดคิด ส่งผลกระทบต่อผู้คนในหลายด้านและหลายแง่มุม แม้ว่าเราจะสามารถผ่านพ้นช่วงเวลาที่เต็มไปด้วยความยากลำบาก และความตรึงเครียดนั้นมาได้ในระดับหนึ่งนะคะ แต่เนื่องด้วยสถานการณ์นี้ยังไม่มีจุดสิ้นสุดที่ชัดเจนค่ะ การใช้ชีวิตบนเส้นทางที่เป็นผลกระทบจากการแพร่ระบาดของโรค และการเตรียมตนเองให้พร้อมสำหรับการดำเนินชีวิตภายใต้วิถีชีวิตที่เปลี่ยนไป เราทุกคนต้องใช้พลังใจที่เข้มแข็งค่ะ ทีมงานเสียงสันติอธิษฐานเผื่อคุณผู้ฟังทุกท่านนะคะ คุณผู้ฟังคะ วันนี้เราอาจจะเผชิญสิ่งต่างๆมากมายที่ทำให้เราทุกข์ใจ แต่เราก็ผ่านมาได้ แม้บางปัญหาอาจจะยังไม่ได้ถูกแก้ไขอย่างสมบูรณ์ ให้เราขอบคุณพระเจ้าในทุกกรณีค่ะ ดำเนินชีวิตด้วยความเชื่อ อดทนกับการรอคอย พรุ่งนี้แม้ปัญหายังคงอยู่กับเรา เราจะไม่กลัว เพราะพระเจ้าทรงอยู่ พระองค์ทรงคอยดูแล ทรงปกป้องเราเสมอ ดังพระธรรมสองทิโมธีบทที่หนึ่งข้อที่เจ็ด ได้หนุนใจเราว่า เพราะว่าพระเจ้ามิได้ทรงประทานจิตที่ขลาดกลัวให้เรา แต่ได้ทรงประทานจิตที่กอบด้วยฤทธิ์ ความรัก และการบังคับตนเองให้แก่เรา หากเรามองไปที่ปัญหา เราจะกลุ้มใจ ทุกข์ใจ และหมดแรงในที่สุด ปัญหาจะทำให้เราก้าวหรือเดินต่อไปไม่ได้ ขอพระเจ้าทรงช่วยเราให้มีความเชื่อที่เข้มแข็งและวางใจในพระองค์ เราจะไม่กลัว หากเราปล่อยให้ความกลัวครอบครองจิตใจ เกิดความสงสัย และทำลายความเชื่อ เราจะกลับไปจมอยู่กับปัญหาเหมือนเดิมค่ะคุณผู้ฟัง ขอสันติสุขขององค์พระเยซูคริสต์ดำรงอยู่กับคุณผู้ฟังทุกๆท่านค่ะ